ครับ พบกับผมมานพินนะครับ แล้วก็ feelthai ดอทบล็อกสปอต ดอท คอม นะครับ วันนี้อยู่ที่ฮานอยเช่นเดิมครับ ที่ทางไปถนนบักดันนะครับ มันจะมีต้นไม้อยู่ต้นหนึ่งกลางคืนเนี่ย ก็ขายฝั่งนู้นขายแบบขายเฝอนะครับ ฝั่งนี้ขายบะหมี่เกี๊ยวนะฮะ ก็เป็นบะหมี่เกี๊ยวแห้ง ตอนแรกผมว่าจะทานเกี๊ยวน้ำ แต่เห็นนี่นี่ครับชามนี้ของเพื่อน โอ้น่ากินมากเลย เห็นแล้วก็ต้อง
โอ้น่ากินมากเลย
Quý làm gì thì làm, ốp thì cắn gì đâu mà. Hả?
Đây là của ăn đấy.
Thôi đi đường này đi. Cái này cầu trẻ đi cứ đi cầu già.
ครับว่าแล้วผมก็ต้องสั่งบะหมี่เกี๊ยวของผม บ้างนะครับ เลียนแบบครับอันนี้เลียนแบบสารภาพเลยครับว่าเห็นแล้วน่าทานมาก ก็คือ ถ้าเป็นเฝอแล้วทานเฝอเขาจะแบบเน้นน้ำซุปนะครับ แต่ไอ้แบบนี้เนี่ย มีเน้นเครื่องแบบที่คนไทยชอบนะครับ แล้วก็มีใส่พริกใส่อะไรเข้าไปเนี่ยโอ้รสชาติ อย่าให้บอกครับต้องทานอากาศหนาวๆนะฮะ เนี่ย สุดชอบเลยครับ ครับเดี๋ยวมาดูหน้าตา เนี่ยครับ
Có đũa.
เขาให้ผักมานะครับโปะมาเต็มที่เลยครับ
À,
ผักชีเพียบเวียดนามนี่กินผักชีเอาจริงเอาจังนะครับ ไม่ใช่โรยหน้าอย่างเดียว แล้วก็ แหม อันนี้ถ้าใครไม่ชอบทานผักชีเนี่ยน่าจะต้องลำบากหน่อย
hả?
นะครับเพราะว่าเขาโปะมาซีเรียสมากครับ
Nói một chút. Được nói một chút.
อันนี้ก็ปรุงรสอะไรแล้วก็ทานได้เลย ผมขอตะเกียบเขาแล้วก็มาเนี่ยครับ ตรงนี้มี อะไรครับ เส้นจะเป็นเส้นแบบนี้นะครับ ผมไม่รู้เมืองไทยเขาเรียกเส้นอะไร
หมี่แห้งครับ
มีตัดฝานบางๆด้วยนะ เอ่อถ้าเนี่ยโรยน้ำตาลโรยพริกลงไปหน่อยนะครับพริกแห้ง
มีเกี๊ยว
รสชาติน่าจะสุดยอดมาก
เกี๊ยวทอด
แล้วพบกันใหม่ครับกับ feelthai ดอทบล็อกสปอต ดอท คอม อย่าลืมแวะไปดูที่ บล็อกกันบ้างนะครับ นอกจากคลิปแล้ว สวัสดีครับ
อ๋อแล้วบอกให้คน เอาเลย โอเค